นี่มันคนมีใจของแท้ ถึงแม้ว่าปารีสจะยื่นข้อเสนอเพื่อหวังคว้าตัวเขา แต่ลำดับความสำคัญในการย้ายทีมของลาสมุทฮอยลุนมีเพียงแค่แมนยูทีมเดียว อันดับแรกเพียงเท่านั้น รายงานจากเดวิดออนสตีนแล้วก็ฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับผู้สืบข่าวที่มีความน่าเชื่อถือ และก็มีชื่อเสียงในตลาดซื้อขายนักเตะมากๆหลายๆคนเนี่ยรู้จัก 2 คนนี้เป็นอย่างดีอยู่แล้ว รายงานข่าวบอกว่าปารีสแซงต์แชร์แมงได้มีการยื่นข้อเสนอจำนวน 50 ล้านยูโรไอ้เหี้ยน้ำลายกระเด็น ได้มีการยื่นข้อเสนอจำนวน 50 ล้านยูโรให้กับอตาลันตาเนี่ยพิจารณา แต่อย่างไรก็ตามนะ ข้อเสนอที่แมนยูยื่นไป ให้กับทางอตาลันตาเนี่ยตัวเลขมากกว่าแมนยูยื่นไป 60 ล้านยูโรไง แบบนี้ได้เปรียบอย่างแน่นอน นอกจากนี้นะฮอยลุนเองก็อยากย้ายมาเล่นให้กับแมนยูด้วย น้องมันคนมีใจก็ไม่แปลกอยู่แล้ว นี่มันเด็กผีตัวจริงนี่นา ทางฮอยลุนรู้สึกประทับใจนะ ต่อความสนใจของปารีสที่มีต่อตัวเขา แต่สิ่งที่มันสำคัญที่สุดสำหรับเขาอ่ะ คือการย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันเป็นความฝันของเขานั่นเอง แต่ปัญหามันอยู่ที่อตาลันตาต้องการค่าตัว 70 ล้านยูโรไง ไม่รู้เหมือนกันว่าแมนยูจะหาทางออกมีการพูดคุยประนีประนอมตรงนี้ได้หรือเปล่า ทางตัวของลาสมุทฮอยลุนอยากย้ายทีมแล้ว โรมาโน่รายงานว่าเจ้าตัวนั้น อยากให้ดีลมันจบลงในช่วงสุดสัปดาห์นี้ หรือไม่ก็สัปดาห์หน้า โดยทางโรมาโน่ให้นิยามความรู้สึกของฮอยลุนที่มีต่อแมนยู ฮอยลุนเลือกแมนยูตั้งแต่วันแรก ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ดีลนี้ขึ้นอยู่กับทางแมนยูว่าจะสามารถตกลงค่าตัวกับอตาลันตาได้หรือไม่เท่านั้น ก่อนไปก็ขอหัวใจคนละดวงนะเพื่อนๆ เป็นกำลังใจนะ ให้เด็กหนุ่มผู้มีความฝัน ระหวังว่านายเนี่ยจะสมหวัง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแมนยูอยากได้กองหน้าตัวเป้ามากๆ เข้ามาช่วยเหลือทีม แล้วเราจะได้เจอกันที่โรงละครในความฝันนะน้อง ขอให้เองได้ย้ายมา